ได้เป็นกำลังใจได้เด้อเป็นกำลังใจพี่น้องเฮาโอ้พยพมาเลยจะม่วง
ครับผม แค่มื้อคืนนี่ครับ
แต่ว่า รอบนี้ภาวนาให้มันจบเลยเนาะไอ้เนาะ
แต่มื้อวาน ครับผม
เอามันเห็นมันมุนเลยบ่
ก็อยาก อยากจังซั่นแหละครับ
อยากจังสันเล่นบ่ความในใจไอ้ไอ้อยากให้เป็นแบบไหนเอาบ่ในฐานะคนชายแดนคนคนอพยพ
บอมบอมเลยครับ
บอมเลยเนาะ บอมเลยเนาะ
ครับผม
ไอ้จากจอนนี่ครับมาให้กำลังใจพี่น้องเฮาอ่านะครับเนาะ เอาโรตีมาน้องมา นำใจพี่น้องอุบลผมอพยพมาครับบ่บอกบ่อยู่ใสแต่กำลังใจมีให้กันนะครับเนาะมา จากอำเภอน้ำยืนเนาะน้องลาไปน้องลาไปไอ้ไอ้จอนนี่เลี้ยงไปต่อแถวเอาเลยต่อแถวเอาเลย อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับชายแดนไม่ว่าจะเป็นอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลผมก็เดือดร้อน นี่คือแววตาของผู้อพยพ จากตำบลนางนองบ้านอยู่ตำบลไหน โดมบดีโอ้มันอยู่ใกล้ติดเลยชายแดนเลยนี่ ได้ยินเสียงระเบิดป่ะลูก ได้ยินป่ะมันเสียงยังไงมันเสียงระเบิดมันเสียงยังไงเสียงยังไงหนึ่งสองสาม ตุ้ม <laughs> อ่านะเจ้านี่เป็นกำลังใจให้นะอ่าครับเดี๋ยวผมกำลังจะลงไป อพยพพี่น้องเราขึ้นมาอีกนะครับเนาะบางส่วนก็ไปอพยพไปอยู่ที่บ้านผมที่ทุ่งนาผมแต่ตอนนี้ผมเดินทางเข้าสู่พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องเขาอีกนะครับเนาะอ่าณเวลานี้ไม่เห็นรถคุณแม่เพิ่นขายโรตีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจ่ายเฮ็ดแซ่บๆให้ลูกให้หลานเด้ออ่านะครับ มาเด้อมาเด้อ ไอ้ กินโรตีเด้อผมเลี้ยง
ครับโอ้ย
ห่วยห่วย
โอ้ย
เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ
ครับครับครับ
เออมาจากอำเภอน้ำยืนหรอ
แม่น
อ๋อจากตำบลไหนไอ้
ตำโดมประดิษฐ์น้องน้องโคก
ดมบดินเนาะดมบดินเนาะ
ครับครับเพราะเห็น
น้องละกินโรตีไอเลี้ยงเออ
จำได้อยู่บ่
อะไรกันนะ
พอไปกินข้าวกับป้าแอนอยู่ลาดเจ้าตอน
โอ้ เอาดีเลย
ตอนนั้นพ่อยัง
เอาเป็นกำลังใจให้
พ่อยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ช่วงนั้นพ่อออกที่กายเกษียณ
อ่า บ่ บ่พ่อเนาะเอาเอาเอา
เกษียณที่กาย
ไปไปต่อแถวเอาต่อแถวเอาจอนนี่เลี้ยงวันนี้ไอ้เป็นกำลังใจได้เด้อเป็นกำลังใจพี่น้องเฮาโอ้พยพมาเนี่ยจะม่วง
ครับผม แค่มื้อคืนนี่ครับ
แต่ว่า รอบนี้ภาวนาให้มันจบเลยเนาะไอ้เนาะ
แต่มื้อวาน ครับผม
เอามันเห็นมันมุนเลยบ่
ก็อยาก อยากจังซั่นแหละครับ
อยากจังสันเล่นบ่ความในใจไอ้ไอ้อยากให้เป็นแบบไหนเอาบ่ในฐานะคนชายแดนคนคนอพยพ
ครับผม บอมบอมเลยครับ
บอมเลยเนาะ บอมเลยเนาะ
ครับผม